สวัสดีครับทุกคน อันนี้คือมุ้งดักปลาครับ ผมสั่งมาจากเน็ต อันละ สี่สิบห้า บาทเองนะ ไม่รู้ว่า ใช้งานได้ผลหรือเปล่า เอาไว้ดักปู ดักกุ้ง ดักปลาอะไรพวกนี้นะ มันเป็นมุ้งอย่างนี้ นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่นะ หน้าตามุ้งเป็นประมาณนี้ อันนี้ผมผมต้องใส่สายตรงนี้ด้วย นี่ เวลาใช้งานเราก็จะดึงตรงนี้ ดึงขึ้นให้มันกลางครับ ดึงขึ้นให้มันกลาง เขย่า นี่ให้มันเข้าล็อกครับ เราก็จะได้มุ้งหน้าตาประมาณนี้ วันนี้แดดจ้าหน่อยนะ นี่หน้าตามุ้งเราก็จะได้ประมาณนี้ มีประมาณหกช่องครับ หกช่องสำหรับปลาลอดเข้า อันนี้นะ รูนี้นะ นี่ช่องนี้ ไอ้ตรงนี้เอาไว้สำหรับเอาออกปลาครับ เดี๋ยวผมใส่เหยื่อเสร็จ ผมจะเอาไว้อย่างนี้ แล้วก็มัดจุกไว้นะ โอเค เตรียมเหยื่อก่อน อันนี้คือเหยื่อครับทุกคน จะใช้เป็นลำนะ ลำเราจะไปผสมจาก น้ำในคลอง เราผสมเสร็จเราจะปั้นเป็นก้อนแล้วไว้ใส่ในนี้ แล้วก็ มัดจุกโยนลงน้ำไว้สัก ทิ้งไว้สัก สี่ห้าชั่วโมงหรือว่าหกชั่วโมงแล้วมาดูกันว่ามันจะได้ผลไหม นี่ ลำรุ่นไหนก็ได้ครับ โอเคเดี๋ยวไปผสมกัน นี่ ลำที่ใส่ถุงนี่แหละ เพราะว่าเราไม่ได้เอาที่ผสมมานะ นี่ น้ำจากคลอง คลุกให้มันปั้นได้ครับ ปั้นให้มันเป็นก้อนได้นะ ไม่ต้องแฉะมากเกินไป อืม นี่ครับ ไว้บีบบีบ ประมาณให้มันบีบได้เป็นก้อน นี่ครับบีบได้เป็นก้อนอย่างนี้เดี๋ยวเราจะปั้นเป็นก้อนโตๆเราก็จะไปใส่กัน อืม เราดักแค่สองตัวเราใส่สองก้อนหมด นี่ ให้มันอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ย เราใส่เหยื่อเสร็จเราจะเอาไปลงน้ำเลย ห่างกันประมาณนิดหน่อยนะไม่เยอะ ตัวแรกผมโยนใส่ตรงนี้นะอันนี้มัน ไม่ค่อยจมเท่าไหร่ อีกตัวไปใส่ข้างหน้าเดี๋ยว เราจะมากู้กันว่า จะมีปลาเข้าไหม นี่สองตัว อันนี้ผมวางตั้งแต่เก้าโมงอะ ตอนนี้ก็บ่ายสองบ่ายสามละ เหยื่อยังมีอยู่นะเดี๋ยวผมจะขึ้นมาว่ามัน มีหรือเปล่า โอ้โห ว่างเปล่าเลย <laughs> แต่เหยื่อแล้วโอ้ไม่ว่างนี่นะ เข้าอยู่ตัวเดียว ปลาอะไรไม่รู้นะ เข้าอยู่ตัวเดียวครับหลายชั่วโมงเลยนะเนี่ยเข้าตัวเดียว นี่เราล้วงปลาออกมา ปุ๊บ เดี๋ยวดูปลาอะไรผมไม่รู้จักนะ นี่ตัวเล็กๆปลาซิวปลาสร้อยนะตัวเล็กๆเอง ไอตัวนี้เข้าตัวเดียวเดี๋ยวไปดูไอตัวข้างหน้าไป ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้เหมือน โอ้จะเข้าไหมเนี่ย อืม เข้าอยู่ครับแต่ตัวเล็กเกินเดี๋ยวเราปล่อยคืน เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาใส่ข้างคืนไว้ดีกว่า ก็หลายตัวอยู่นะเนี่ย ปลาเหมือนเมื่อกี้ครับแต่ แต่มันตัวเล็กเกิน โอ้ อันนี้เองนะ โอ้โอ้นี่เล็กๆเองนี่ ไม่ไหวตัวแค่นี้เราเอาไปปล่อยคืนดีกว่า แล้วมันโต ครับ ตัวแค่นี้ มันจะพอกินไหมเนี่ยแต่ถ้าได้เยอะนี่โอเค แต่นี้ยังไม่ค่อยเข้าแดดมันร้อนด้วยแหละ โอ้โห ต้องเร็วๆต้องเร็วๆเดี๋ยวมันตาย หมดยัง พูดมันเริ่มไม่ไหวแล้ว ใช้ได้ผลอยู่นะทุกคนแต่มันต้องดักตอน ทิ้งไว้ค่ำคืนครับผม แนะนำให้ทิ้งไว้ค่ำคืนนะไอตัวมุ้งดักพวกเนี้ย เพราะว่าอันนี้ทิ้งไว้แค่สามสี่ชั่วโมงปลามันยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ก็เลย เข้าอยู่ตัวสองตัวประมาณนี้โอเค ฝากไว้ในมุ้งลวดเนี่ย มุ้งลวด ใครอยากดักก็ไปดักได้นะ แต่ถ้าดักปูนี่แนะนำให้ใส่โครงไก่ดีกว่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ได้ตัวเดียวแล้วก็ตัวเล็กๆสองสามตัวโอเค